สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาไปเที่ยวป่านะเส้นทางไปพระธาตุปูแจถนนลอยฟ้านะคะ มุ่งตรงมาจากอำเภอเมืองก็มาทางน้ำฉ่ำห้วยหมานะวิ่งมาสุดๆทางเลยค่ะ เห็นไหมคะเห็นมุกเบื้องหน้านั้นไหมตรงนั้นคือเส้นทางเข้าพระธาตุปูแจนะคะ แต่วันนี้เรายังจะไม่ขึ้นธาตุจะมาให้มาดูปากทางเข้าตรงนี้นะคะ เห็นพระองค์ใหญ่สาธุสาธุสาธุไหว้สาพระองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ตรงเบื้องหน้าตรงขุนเขาเบื้องหน้านะคะ ชัดๆเลย เดี๋ยวขวาก็จะขึ้นองค์ธาตุนะคะ แต่เราจะอ้อมมาด้านข้างก่อน เห็นเส้นทางเข้าบ้านต้นหนุนบ้านตรงเนี้ยนะคะ เลี้ยวขวาเลยค่ะเพื่อนๆเลี้ยวขวาตามเรามา มีใจตามมาเลยค่ะ อย่าตรงไปนะคะเลี้ยวขวาเลยค่ะ เลี้ยวขวาตรงนี้จะเป็นเส้นทางไปสู่ ถนนลอยฟ้า นะก่อนขึ้นถนนลอยฟ้า เราสามารถ เข้าไปกราบไหว้ องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่อยู่ข้างทางตรงเนี้ยตรงปากทางเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขวาตรงนี้นะคะยังสร้างไม่เสร็จ แต่เราจะพาเพื่อนๆมาตรวจการดูก่อนนะคะ เดี๋ยวขวาตรงเนี้ยสามารถมีถนนวิ่งขึ้นไปบนสุดนู่นเลยค่ะ เห็นพระองค์ใหญ่ไหมคะ อ่าตอนนี้เขากำลังก่อสร้างกันข้างบนอาจจะยังไม่สะดวก เรามาให้เพื่อนๆชิมชิมดูก่อนค่ะว่า เราสามารถขึ้นไปกราบไหว้ได้นะข้างบนค่ะ เห็นพระองค์ใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ